กรณีนี้คือปลั๊กช็อต แล้วไฟบ้านผมตัดเลยนะครับ ไฟบ้านตัด ปลั๊กมันช็อตคอมผมพังเลยนะครับ สวัสดีคนด้วยนะครับ ผม NayKritTH นะครับ หลังจากที่ได้ทำ short ใน YouTube ไปว่าจะมารีวิวคอมเนี่ยก็รีวิวห้องเลยกันแล้วกันนะครับ บวกกับว่ามีน้องคนหนึ่งเนี่ยทวงผมในคอนเทนต์รีวิวโมจินะ ว่าพี่ครับเนี่ยจะรีวิวคอมโอเคมา จัดไปนะครับห้องผมเนี่ยก่อนหน้านี้คือจะมีคอมเครื่องเดียวคือเครื่องตัวนี้จะใช้สองจอคู่กับตัวนู้นเห็นไหมอ่าโอเค ซึ่งจะไม่มีโต๊ะตัวนี้ครับ อันนี้คือจะบอกว่าเป็นโต๊ะแฟนที่ผมมาซื้อคอมใหม่ อ่ะเดี๋ยวขอเท้าความก่อนคือคอมเก่าเนี่ยสาเหตุที่ไม่ลงคลิปหลายอาทิตย์เนี่ยเพราะว่าคอมเก่ามันพังครับ คือตัว power supply เขาพังนะอ่าตรงนี้แล้วก็ตรงการ์ดจอ จะบอกว่า power supply พังไม่พอเลยเราเปลี่ยนแค่ประมาณ สองพัน กว่าบาทนะ แพงมากการ์ดจอเนี่ยผมเปลี่ยนเรียกได้ว่าเอามาจากเขาเรียกว่าอะไรนะมีประกันปะเออมีประกันเลยนะครับผมก็เป็นหนึ่งเออเป็น จี ที หนึ่งศูนย์สามศูนย์นะครับตัวนี้ตัวเล็กๆเลยนะครับเพราะว่าก่อนหน้าเนี่ยผมใช้ จี ที เอ็กซ์ เอ่อหนึ่งหกหกศูนย์ Super เออนะครับผมใช้ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกศูนย์ Super นะครับแต่พอเปลี่ยนเป็นตัวนี้ก็จะบอกว่าทำงานไม่ค่อยสะดวกก็ว่าได้นะครับผมทั้งเล่นเกมบวกกับว่าเราเวลาตัดงานเนี่ยมัน กระตุกกระตุกนะครับโอเค อันนี้ก็เป็นหูฟังที่แถมมาจากมาจากคอมใหม่นะครับก็เป็นแบบหูฟังธรรมดาเบาๆนะครับโอเคนี่คือคอมคอมเก่านะอ่านี่คือคอมเก่าอันนี้คือจอนี่คีย์บอร์ดใหม่ใหม่นี่คือคอมเก่าของผมนะครับก็ลดสเปคลงมาแล้วก็ให้แฟนไปนะครับส่วนตัวผมนี่ ซื้อคอมใหม่นี่ฮะดูตรงนี้คืออะไร เอ็กซ์ พี จี นะครับผมแม่ขายของนิดนึงแล้วกันนะนี่คือหูฟัง เอ็กซ์ พี จี นะครับเอาคู่หน้าหน่อยแล้วกัน นี่เป็นไงใหญ่เท่าหน้าเลยนะเผื่อหน้าผมน่าใหญ่กว่านิดนึงโอเคหูฟัง เอ็กซ์ พี จี นะครับเป็นหูฟัง gaming จะบอกไว้ก่อนเลยว่าเหมาะกับคนเนี่ยที่ใช้แบบเล่นเกม Valorant พับ จี ผมบอกเลยว่าเหมาะมากเนื่องจากว่าหูฟังเนี่ยเขามีสามโหมดด้วยกันอ่ะดูตัวนี้หน่อยเขาจะมีโหมด เอฟ พี เอส แล้วก็โหมด เจ็ดจุดหนึ่ง ที่เป็นโหมดธรรมดาปกติแล้วก็ Music ที่ว่าสำหรับ <laughs> ที่ว่าสำหรับฟังเพลงนะครับเรียกได้ว่าดีมากหูฟังตัวนี้เท่ด้วยมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับอ่าโอเคหูฟังเดี๋ยวให้ก่อนนะครับขอขายของนิดนึงไงผมว่าหูฟังเขาดีจริงนะเออก็ขอบคุณทาง เอ็กซ์ พี จี ที่ส่งของมานะครับเฮ้ยจะว่าไปแล้วผม เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมไปเอาหมวก เอ็กซ์ พี จี มาใส่ดีกว่า หมวก เอ็กซ์ พี จี ใส่ให้เป็นงานแล้วกันเอาว่าก็ใครที่สนใจหูฟังหรืออุปกรณ์ gaming เกมอื่นเขาก็มีนะหูฟังคีย์บอร์ดเมาส์มีหมด เอ็กซ์ พี จี แนะนำเลยนะครับโอเคมาดูกันอันนี้จะบอกว่าเป็นไม้มัดรัดยางก็ได้เพราะว่าเวลาเก็บสายดูตรงนี้หน่อยอ่ะอันนี้แฟนผมถ่ายนะเวลาเก็บสายไม้เนี่ยไม่ต้องใช้หนังหนังยางมัดเอานะครับเนื่องจากว่าไม้ไม่ค่อยดีส่วนตัวเนี่ยผมเป็นคนที่เปลี่ยนไมค์ค่อนข้างบ่อยเรียกได้ว่าตั้งแต่ทำช่องมาเนี่ยเปลี่ยนเป็นสี่ห้าตัวนะก็จะเป็นตัวแบบเดิมๆนะครับตัวไม่ราคาไม่เกินพันอย่างนี้ก็ประมาณสามร้อยบาทนะไมค์ธรรมดาพอใช้ได้เดี๋ยวเราพอมีงบเนี่ยเราค่อยๆซื้อใหม่นะครับก็จะเห็นเสียงผมแตกๆอยู่ในคลิปนะ ตัวนี้ได้มาในราคาเกือบ สองหมื่นสี่พัน นะครับประมาณ สองห มื่นสามพันห้าร้อย ได้ อันนี้คือรวมส่ง สเปคจะอยู่ที่ ถ้าผมจะไม่ผิดเนี่ย น่าจะเป็นอ่าอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดคอมพิวเตอร์ด้วยกันผมกลัวว่ามันผิดพลาด โอเค เดี๋ยวสับเสียบปลั๊กไฟก่อน ส่วนตัวผมแนะนำเลยนะสาเหตุที่คอมผมพังเครื่องนี้ จะบอกว่าสาเหตุคือเอ่อไฟมันช็อตนะครับผมแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยใช้ปลั๊กอย่างดีเลยนะ ต้องเป็นปลั๊กตัวดีๆนะแบบคอมเราซื้อคอมมาใหม่ เราควรใช้ปลั๊กที่ดีครับ เพราะว่าไฟมันอาจจะตัดอาจจะช็อตนู่นนี่นั่นอย่างกรณีนี้คือปลั๊กช็อต แล้วไฟบ้านผมตัดเลยนะครับ ไฟบ้านตัด ปลั๊กมันช็อตคอมผมพังเลยนะครับ บอกก่อนว่า power supply เนี่ยพัง เปิดเครื่องไม่ติด ตอนแรกไปที่ช่างร้านบอกว่า power supply พัง พอเปลี่ยน power supply ปุ๊บเปิดไม่ติดอีก มาเช็คบิลที่การ์ดจอด้วยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกไปว่า เราต้องลงทุนหน่อยนะครับ เพราะว่าพอมันเสียหายอะไรเนี่ยมันไม่คุ้มเรา อย่างเครื่องนี้ผมซ่อมเนี่ยเสียไปประมาณ หกพัน กว่าบาท แล้วก็อีกอย่างนึงที่ผมแนะนำคือ power supply ครับ เวลาคือการอย่างที่บอกไปว่าเวลาแบบคอมแบบอยู่ๆมันจะดับไปเลยอย่างเงี้ยมันน่ากลัวนะเว้ยเอออยู่มันแบบพังวันใดวันหนึ่งขึ้นมามันพังเราไม่คุ้มนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยลงทุนนิดนึงนะครับ เอา power supply ซื้อมาไฟบ้านดับ ถ้าไฟบ้านดับปุ๊บ power supply ก็จะทำงานคือจะยื้อคอมให้เราประมาณหนึ่งอันนี้ผมก็ไม่ได้รู้นะเพราะผมก็ไม่เคยซื้อ แต่กะจะซื้ออยู่ อันนี้เป็นคอมตัวใหม่ที่ซื้อมา เดี๋ยวไปดูสเปคกัน อันนี้เปิดละโอเค หูฟังนะครับผม เวลาเสียบ อันนี้หูฟังเสียบนะ นี่ นี่ มีแสง เรียกว่าโคตรเท่นะครับผมสามารถปิดได้ เปิดกลางคืนใครแอบแม่เล่นเกมก็ปิดปิดแสงตรงนี้ได้นะครับผม ตัวหูฟังเนี่ยเก็บเสียงมาก แทบไม่ได้ยินเสียงภายนอกเลย เพราะฉะนั้นถ้าแม่เดินมาก็นั่นแหละครับ ตัวใครตัวมันคนจะรู้ใช่ไหมว่าเป็นร้านอะไรนะครับ ร้านคอมครับนะครับอ้าวพี่ผายเปลี่ยนเป็นเอ่อเบลเปอร์ผมละโอเคก็คอมเนี้ยผมซื้อมาจากร้านคอมครับนะครับเขาไม่ได้จ่ายผมนะ แต่ว่าผมรู้สึกว่าโปรโมชั่นเขาอะค่อนข้างคุ้ม คือได้สเปคนี้ครับโอเคทุกคน มาดูสเปคคอมผมดีกว่าเผื่อใครอยากได้เป็นแนวทางช่วงนี้อยากได้หูฟังใหม่ก็ เอ็ก พี จี <laughs> เลนเป็นก็ไปที่โอเค ถ้าอยากได้คอมใหม่ก็แล้วแต่คนแต่ส่วนตัวผมเอาคอมครับ เพราะว่าเขามียังไงเอ่ยช่วงนี้เขาจัดโปรค่อนข้างดีเลยนะครับสำหรับคอมครับนะ ถ้าใครใจดีส่งคลิปนี้ไปให้คอมครับก็ได้นะครับ เพราะว่าเผื่อพี่เขาจ้างผม <laughs> โอเค ตัวได้จะเป็นคอยห้านะครับผมนี่ฮะตามนี้เลยผมก็ผมเอาจริงผมเป็นคนที่ไม่เก่งคอมหรอกนะครับ แต่ไปถามเพื่อนเพื่อนก็แนะนำคือว่าผมเนี่ยไปถามเพื่อนนะ เพื่อนก็แนะนำว่าเออไอตัวเนี้ยมันดี เพราะว่าตัว ซี พี ยู มันโหดมากเพื่อนผมบอกอย่างนี้ผมก็เอาเลยนะครับส่วนตัวการ์ดจอก็เป็นการ์ดจอตัวเดิมแต่ว่าเดี๋ยวผมไปเอาเศษซากการ์ดจอมาดีกว่านะครับนี่อันนี้คือการ์ดจอตัวเก่าที่เป็น จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกศูนย์ของผมนะครับผม กลิ่นยังใหม่เลยกลิ่นไหม้หยอกหยอกนะครับคือตอนแรกอ่ะมันอันใหญ่นะอันใหญ่มากนะเห็นปะอันใหญ่มากนะครับผมแต่มันพังก็ไม่รู้ว่ามันซ่อมได้หรือเปล่าถ้าใครมีประสบการณ์อย่างเงี้ยแนะนำผมได้เพราะผมก็อยากจะซ่อมเหมือนกันแล้วก็เอามาใส่ให้ตัวนี้อันนี้ก็เปิดคอมตัวรองแล้วก็เป็นประมาณนี้ครับไม่มีอะไรมากปรับแสงด้วยนะตัวนี้ อ่ะมาดูที่ตัวนี้ใหม่ นะครับผมนี่คือหรูสุดนะผมว่าน่าจะเป็นคอมกับหูฟัง ไม้นี่แม่งแบบไม้รัดยางนะครับก็เป็นอ่า จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกหกศูนย์นี่ตรงนี้เลยนะการ์ดจอ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกหกศูนย์ Super แต่ว่ามันคนละอันกันอันนั้นจะอันใหญ่กว่า อันนั้นมันจะประมาณว่ามีสามพัดลมนะครับแต่ไปถามที่ร้านมาเขาบอกไม่แตกต่างกันนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมเก้าอี้กำๆนะครับเป็นเก้าอี้เก่ามากอันนี้ผมใช้มา ประมาณ สองปีกว่าได้เก้าอี้ตัวนี้นะครับซึ่งคือสั่งจาก Lazada Shopee แล้วที่มาจำไม่ได้ละเก่ามากคือจะพังอยู่แล้วนะครับผมใครผู้ใหญ่ใจดีก็เข้าได้รวมถึง power support supply support กันได้นะครับโอเคตัวนี้เป็นเก้าอี้แฟนครับเป็นกุฏิเกมมิ่งนะครับผมมันก็จะรันทดหน่อยนะครับแต่ก็นั่งสบายนะครับผมประมาณนี้ซื้อคอมมาก็สเปคประมาณนี้แหละก็ประมาณ สองหมื่น กว่านะครับใครที่อยาก หาซื้อบ้างก็ไปลองค้นหาข้อมูลดูนะครับส่วนตัวคิดว่าเข้าใจไม่ยากนะสำหรับเรื่องคอมผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่รู้เรื่องคอมเลยแต่ว่าลองปรึกษาเพื่อปรึกษาเนี่ยเออก็ได้นะเพื่อนๆอยากได้คอมใหม่ก็ลองมาคอมเมนต์ปรึกษาถามกันได้นะครับผมผมถ้าผมรู้ผมก็จะบอกนะครับถ้าไม่บอกก็คือไม่ได้อ่านนะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้เท่านี้นะครับผมไม่มีอะไรมากนี่การ์ดจอเก่า พังแล้วนะครับเออจริงผมอยากรู้มากว่ามันมีร้านที่แบบเขารับทำซ่อมการ์ดจอหรือว่าแบบรับขายรับซื้อแบบว่า นะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปวันนี้ก็เป็นการรีวิวห้องไปเลยหากทุกคนถูกใจคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากนี่ฮะ เอ็กซ์ พี จี ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ